โอเคงั้นก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาเล่นเกม ROBLOX นะผมใน map ที่มีชื่อว่าScary Mansion นะครับผม เฮ้ยน่าเล่นจัดเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเรากดเลยแล้วตอนนี้อยู่กับซีเซนคนเดิมครับผมไปพูดเซนพูดหน่อยครับผม
มาแล้ว เปิดครับ
เยเคมาเดี๋ยวเรากดคำว่า
ลงละ
เฮ้ยรีบไปไหนอะกดเล่นก่อนปกติอะฮะเซนไปไหนอะเซนไปไหนอะเซนไปไหนอะวะ
ลงแล้วลงละ
ลงไหนวะนี่เหรอทางนี้เหรอเซนรอไอ้ก่อนดี
ไม่รู้ เฮียลงมาเลย
เคเฮ้ย
ลงหนีลงหนี
อะไรอ่านก่อนเขาไม่ชอบให้นอนหลับไม่ให้การนอนหลับของเขาถูกขัดจังหวะเอ้าแสดงว่าถ้าเราเดินมาขัดจังหวะใช่ไหมเฮ้ย มันมาแน่กูไปกูฟ้า เฮ้ยเฮ้ยมันมา กูไม่อยู่แล้วจ้าพี่แม่กูก็กลัว เจ๊เจ๊เจ๊รอไอ้ด้วย มันอยู่ไหนวะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะลงงับไปไหนหัวเบคอนกูไปแล้วจ้ากูแซงเสร็จแล้วกูแซงแล้วจ้าไปแล้วจ้า เอ้ยผู้หญิงหัวทองไม่รอกันเลยอะไปนุ่งไวเลย โอ้ยติดอะไรวะมันมาได้ไหมมันมาได้ไหมโอ้มันออกมาหลับแล้วเหรอโอเคงั้นไปเป็นปะ ไปดูกันเลย มันหนีฉันไม่พ้นมันหนีฉันไม่พ้นอะไรของมันวะ เต้น มาเต้นมาเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะโอเคถ้าตกไปคือแบบตายไหมเนี่ยก็ต้องตายแหละเครื่องบดมันคือเครื่องบดใช่ไหม
ตายดิ เออเพื่อน
เฮ้ย เซนไปไหนอะ ไอ้รอเซนไอ้รอเซนไอ้รอเซนอยู่เซนอยู่เซนอยู่ เห็นมาเซนมาลง ฮึบ เออมากดสีแดงแล้วอ่ะรออยู่เฮ้ยคือโคตรเก่งอ่ะเฮ้ย
ชุบ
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 เฮ้ย ไอ้นั่นอะไรวะเดี๋ยวดีไอ้รอเซนอยู่เฮ้ยเพื่อนเราก็ตายหาหมดแล้วแหละไอ้รอดคนเดียวอ่ะ เอ้ย
โอ้ยกระตุก
ดีนะดีนะ สวย
หนึ่งสองสาม
โอเคสวยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หนึ่งสองสาม
สวยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หนึ่งสองสาม
สวย ไอ้ซีเซนโอเคที่ตอนนี้ซีเซนผ่านมาแล้วไปดูต่อเลยเอ้ยอะไรวะเนี่ยหนามหรอจะกระโดดข้ามใช่ไหมวะไอ้จะลองไปดูก่อนไอ้จะลองไปก่อนนะไอ้ได้เปล่าเซนจะตายนะเฮ้ยซีเซนก็เสียเกินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซีเซนไทยเสื้อผ้าเลยเหรออ้าวไอ้ตายเฮ้ยรอก่อนรอก่อน
เรา
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องเราพี่ก่อนพี่ตายอะตายได้ไงวะเนี่ย
นั่งเห็นเสียน
โอ้เซียนเหรอ เคเซียนเกินเฮ้ยตายแกเฮ้ย
เรียกปีมไป
โอ้เยอะอะไรเอาปี้ปี้นะ
เอาปี
เอาปี้ เอ้ยปี้ใครอะ
<laughs> ไม่ใช่ปีงั้น
อ๋อโอ้ยมันโดนอะไรอ่ะไอ้ว่ายไม่โดนนะ เซนรอไอ้นั่นแหละจุ๊บนี่ไงผ่านละไปแล้วจ้า
ไปจ้า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยยากเลยดิ
โอ้ อย่างยากเลยนี่คือเราต้องหลบมาใช่ไหมเฮ้ยเซนจะบังไอ้ดิ เฮ้ยเซนอะไรอะเอียงเหรอ เฮ้ยไอ้หัวผ่านได้โอ้โหแม่งโคตรเสียวอะ ชิคโคตรน่ากลัวไปแล้วจ้าไอ้เซนตามมาให้ได้นะ อ๋อเส้นตรงสีดำๆถ้าเราเหยียบสีเหลืองเราตายแน่นอนเราต้องเหยียบตรงสีดำๆเว้ยถึงเราจะรอด ใช่ไหม เซนพอเออเซนตายเหรอวะ มาได้ป่ะเซนมาได้ป่ะ ไอ้รอดูความสำเร็จเซนดูความตาย หยุดตัวสีดำไว้เออแล้วก็ รอก็รอเย็นไปหยุดตัวสีดำไว้เออนั่นแหละสวยเซนเก่งเกิน สวยเซนก็โคตรจะตึงอะน้องไปลุยกันโลด ต่อไปได้อะไรวะเนี่ย ให้เรากระโดดขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ก็คงใช่แหละไปโดดไปเลย
งั้นร้อยก่อน
เฮ้ยเอ้ยไอ้ เฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ยขันโยกเหรอวะ เห็นมาแล้วป่ะสวย
ต้องก
ดึงแล้วกัน
ดให้ไหลลง
อุ้ยเย็ดเคมันลงมาแล้วไอ้ปิดละ
มันไปแล้ว
เอ๊ะเซนตามมายังวะโอเคสวยน้องชาย
ตามแล้วตามตู้เลย โอ้โหบันไดอะไรเลย
โอ้ดักเขาสูงอะเนาะอย่างยาวอะ
สูงจังอะ
เออ เฮ้ยพัดลมเว้ย ขึ้นมายังวะ
คือว่า
บังเลย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆอ้าวไอ้เล่นไปไหนอะดีใจเย็นต้องเล่นใจเย็นๆหน่อยนี่ไง ไม่ต้องกระโดดนะให้เดินเดินช่อเดินเดินช่องให้มันพอดีพอดีอะก็รอดแล้ว โอเค เฮ้ยใจเย็น เฮ้ย ไอ้เธอรอดได้ไงวะเฮ้ยไอ้โคตรตึงอะดีๆก็รอดเฉยเลย เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยได้ได้มาแล้ว โอ้ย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 หรัวจัดรัวจัดเอ๊ะเสียมายังเฮ้ยสไลด์หน่อมาแล้ว ไอ้เซน่าคว่ำกระมังเลย ไอ้เซน่าคว่ำกระมังกันเลยเว้ย เฮ้ยเพื่อนอะไรวะเนี่ย บุยนี่กับดักเหรอวะจะต้องได้ยังไงวะอ๋อนี่ไง
ห้ามโดน
ห้ามโดนนะ จิ๊บ ไอ้เซน่าโดนงับเหรอ
ไม่เฉียดนิดเดียวเฉียดนิดเดียวเอง
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนนะไอ้จะผ่านละเคเรียบร้อยเว้ยโอ้โห ดีๆระวังใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องถ้ารีบตาย
เอ้านิดเดียวเองเหรอ
นั่นแหละห้ามโดนเลยห้ามโดนเลยห้ามโดนเลยโอเคเซนมายังวะเซนไปไหนวะเฮ้ย
สวัสดี
เซนไปไหน
เป็นสไปเดอร์แมน
เย็ด
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
คงได้คงแข็ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เมื่อกี้เซนอยากจะเป็นสไตเวย์เลยเว้ยเซนข้อโคตรอ่ะ ไปเลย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  เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ กดปุ่มไอ้เซนกดปุ่มยัง
คนละ
ไม่ให้เป็นสีเขียวนะ เอ้ยไม่ตกเหรอ
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวไอ้ไปรอดาบหน้าแล้วกันไอ้ไปรอข้างหน้าแล้วกัน
อะไรอะไร
เฮ้ยแล้วกดปุ่มก่อนไอ้กดปุ่มก่อนเฮ้ยอย่าหน่อยน้องกดปุ่มโอเค ร้อย ไปแล้วเฮ้ยอย่าตกเลยน้องชาย
ตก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 
ตกอย่างไอ้ปุ่มผ่านแล้วโอเคผ่านแล้วไอ้ผ่านไอ้ตรงนี้เว้ย
อะไรวะ
เก่งไงก็เสียวไอ้เซนอะ ยิ่งมือยิ่งไม่คล่องๆอยู่ เออเฮ้ยไอ้เซน ไอ้เซนบ้าอยู่แล้วโอ้โหไอ้เซนมาใหม่เลยมาใหม่เลย
ไม่
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงอะเฮ้ยรัดเลยเหรอเฮ้ยเขาตึงอะอันนี้เขาตึงอะตึงเกิน ผ่านได้ไง เฮ้ยผ่านเว้ยโอ้โหนี่เซียนไอ้เซียนเอ้าไอ้เซนไอ้เซนผลักไงเหรอวะตายแม่งด้วยกันเลยไอ้เซนผลักไงเหรอวะเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยอย่ากลัวไอ้เล็กว่าไง ไอ้รอด้วยน้อง เฮ้ยทิ้งไอ้ไปได้ไงวะลองก่อนลองก่อนลองก่อน โอเค เมื่อกี้ถ้าไอ้ไม่โดนเซนผลักไอ้ก็ชนะไปแล้ว โอเคสวยโหยชิวๆอ่ะนี่อย่างไรเซนก็กระโดดมันกระโดดไวเว้ยเฮ้ยเคคุณไวอ่ะเฮ้ย ไปแล้วจ้าโหวิ่งคนมันในเซน แสดงว่าไอ้ก็เล่นเก่งเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดด้วยอย่าลืมกระโดดด้วยนะมีต้องแค่กระโดดด้วยนะ ไปแล้วฟุบฟ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บจะฮับปะเฮ้ยโคตรเซียนอะ
ลืมกระโดด
ใจตัวเอง
ลืมกระโดด
ลืมกระโดดเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย มันต้องรีบวิ่งไว้เพราะมันมีตัวไอ้หัวขาวตามมาตามหลังมันด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูตกใจเลยตกใจจนเขวเลยเห็นปะไปดู เอ้าไอ้นี่กระโดดเหรอ
ใจ
ไอ้ตัวสีขาว มาแล้วไอ้ตัวสีขาวตามมาแล้วไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วจ้าเอาอีกมากูว่า ไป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  มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไอ้สีขาวตามมาแล้วมันตามมาแล้วตามมาแล้ว
ว้ายของมา
เฮ้ยไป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 กูเข้าฟันมันเลยไอ้เหี้ยว้างับ เฮ้ย คนนี้พวกไหนวะเนี่ย โอ้ยตอนนี้ไอ้อยู่ในปากมันนี่ว่าชิบหาย เฮ้ยเสียงเข้ามายังเสียงมายังเสียงมายังโอเคเสียงตอนนี้เสียงมาแล้วใช่ไหมสุดยอดไปเราไปลุยกันต่อเว้ย
ไป
มา เฮ้ยมาใกล้ๆกันดิมาใกล้ๆกันดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้เขี้ยหายมันขึ้นได้ไงวะ บล็อกมันขึ้นได้ไงวะโอ้โหเซนไม่รอกันเลยเซนนะ เซนพอเซนไปเซนก็รอไอ้บ้างก็ได้ ปึ๊บ ยึบโอเครอดแล้วโอ้ยรอดได้โอ้ยตกตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ไอ้ขึ้นกัน
ไงขึ้นมาแล้ว
โอเคลอยก่อนนะไอ้ตามไป
เดี๋ยวมองไม่เห็นฉันหรอก
เออมองไม่เห็นหรอกรู้ว่าสูงอยู่ เฮ้ยเซนไปไหนวะโอ้โหไอ้เซนรีบๆรอไอ้ก่อนดิ
ตรงนี้
ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อสร้าง เราต้องยกไปไหนอะ
ต้องยกต่อ
อ๋อ อ๋อเหรอ วางไงอะ
วาง
อ๋อกดวางได้โอเคโอ้โหไอ้เซนลอยด้วยลอยด้วยแล้วปุ่มคืออะไรวะ
ปุ่มยายาอะไรมันจะเอาของไอ้นี่
อ๋อ อ๋อโอเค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 
เอาของกลับมา
โอเค
ที่เดิม
วางแค่สองก็พอแล้วนี่ไงไปไป
มา
ไปไป เดี๋ยวเซน เซนรอเขาหน่อยดีโห อันนี้เราอยู่ในปอดมันไงวะทำไมมันแดงแจ๋งไงวะ ปอดไอ ตัวน่ากลัวเฮ้ยไปไหนใช้ zipline อ๋อเนี่ยโหดโอ้ยโหสลิงมาแล้ว ซื้อลอยด้วยไอ้ตามซื้อมาติดติด เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บโอเครอดแล้วเว้ย ใช้แผ่นตีกลับด้านล่างเพื่อข้าม ลอยด้วย ตุ้ง เฮ้ ตุ้งเทนต้องอยู่สีเหลืองด้วยโอเคแล้วก็ขึ้นได้เลยตุ้ง สวย
ไม่ถึง
อ่ะ เซนต้องรอให้มันใกล้ๆก่อน ตุ้งเฮ้ไม่ต้องรีบกระโดดต้องเหยียบใกล้ๆอ่ะ ประมาณนี้โอเคได้ละ โอเคทุกคนไอ้เซนผ่านมาแล้วไปโอ้โหโคตรปวดตาเซนเดินไปเลยตามมาตามมาตามมา
โอ้สว่างเลย
สว่างจ้าเลยทีเนี้ยโอ้ยโอ้โหแม่งโอ้โหเดินโคตรยากเลยโอ้ย
สว่างที
เฮ้ย
ต้องแสบตาตกเลย
โอเคไอ้ยังเดินได้อยู่ไอ้ยังไม่ตกไอ้ไม่ตกไอ้ยังเดินได้อยู่โอเค อย่าลืมกระโดดด้วยนะ โอเค เฮ้ยโตโอ้โหเลยจะผ่านอยู่ไอ้ผ่านแง่งตาเขหน่อยมันทำมาเพื่ออะไรวะไอ้แสบตาเนี่ยฮะมันไม่ห่วงคนเล่นหรือไงวะไอ้ที่หมายคนเล่นจะตาบอดอยู่แล้ว โอเคไอ้ตาอยู่ โอเค
หนึ่งสองสาม
ผ่านยัง
คนเล่นตากระปอดอยู่แล้วเออเนี่ยเป็นบอสฉันยังไม่ฆ่าฉันยังไม่ฆ่า
โอเคไอ้รอก่อนเลยเราข้ามกัน เฮ้ยเขาเป็นบอสแล้วเหรอถือว่าจะใกล้จะจบแล้วสินะ เฮ้ยนี่วงเลยนี่วงเลือกเหรอวะไปแล้วจ้าเห็นไอ้ตามมาแล้ว มาแล้ว
เอาเร็วไป
ไงโอ้ชิบโอ้ยมันเป็นบอสมาเส้นมาตามมาตามมาเราต้องไปถล่มมันมันทำเลยกูมึงตาย ตายแน่เฮ้ยไอ้เส้นเหลืองคืออะไรวะหรือว่ามันให้หนีวะให้หนีบอสเหรอหรือว่ายังไง อ๋อ ทำอะไรมาแล้วเอายิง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 โลยิงโลยิงโลจะตายแล้วจะตายแล้วยิงโลวิ่ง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 ได้วิ่งได้โอ้ยยิงบอสเว้ยยิงบอสเว้ยเดี๋ยวหาทางวิ่งหาทางวิ่งก่อน ยิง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 มันยิงมันยิงโลยิงโลบอสหมุนได้ยิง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 ที่ตายตายไหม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 ยิงแค่บอสตายเว้ยฉันตายยัง โอ้โหบอยตายแล้วไอ้ได้วงกลมมาแล้วฉันตายยังวะเดี๋ยวรอบอยฉันตายก่อนไอ้ดูก่อน ไอ้มีวงกลมเลยเว้ยวงกลมคืออะไรวะแค่มันหลุมจักรวาลหรือเปล่ามันจะหลุดเราไปไหนวะเนี่ย ฉันตายบอสตายยัง โอเคไอ้ไปก่อนแล้วกันนะไปจ้าดูไปเลย โอ้ยเชี่ยที่ไหนวะเนี่ยพระเจ้าหนีผ่านป่าคืออะไรวะหนีผ่านป่าเอ๊ะต้องหนีผ่านป่าอ่ะวิ่งไปเลย อ๋อเดินตามไฟไปเดินตามไฟไป เดินตามไฟไปโอ้โหนี่ไง มันอ๋อ เอาลงมาเลยจุ๊ม มันทำเพื่ออะไรวะเนี่ยตรงนี้ไปไปไป เดินตามไฟเดินตามไฟจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
จึ๊บจึ๊บ
ไปถึงมายังวะ โอ้เส้นข้างหลังมันมาแล้วเส้นต้องวิ่งต้องวิ่งไม่อยู่แล้วจ้าเส้นข้างหลังมันมาแล้วไม่อยู่แล้วจ้าผมไม่เล่นแล้วจ้าผมไม่รอแล้วจ้ามันมาแล้ว
ไม่เล่นแล้วจ้าไอ้เหี้ย
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วไปแล้วจ้าเมื่อกี้ต้องข้ามมาไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยหรือว่ามันมีลูกดอกวะเนี่ยกระโดดเทน
หนูว่าเกิดใหม่ได้
เหรอมันให้เรากระโดดอะไรวะอ๋อให้เรากระโดดลงไปเหรอโดดลงไปแล้วเทน จุ๋ม
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้โดดไปไหนวะน้ำเหรอ เฮ้ยไอ้โดดไอ้จมน้ำว่ะอ๋อเซน โอ้เซนจะดูว่ายน้ำด้วยนะ โอ้โหว่ายน้ำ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 ผมว่ายน้ำว่ายน้ำเซนขึ้นมายังไอ้เซนจมน้ำตายเปล่าวะ แล้วบอกไอ้เซนจมน้ำตายเซนกดหมุนก็หมุนขึ้นมา ไอ้เหมือนเซนอยู่เซนว่ายน้ำขึ้นมาเร็ว เออเอ้ยเสร็จละ ไอ้เสร็จจมน้ำไหม ไอ้เสร็จไม่น้ำไม่เป็นเหรอวะ กระโดดใช้กระโดดเอาใช้ท่าหมาเอาไว้เอาท่าหมากันโอเคขึ้นมาละ น้องขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวเว้ยเส้นเอาไว้หลามกัดเว้ย เนี่ยระวังไอ้เคกัดเลยเหลี่ยมกัด มาขึ้นมาขึ้นมาไปเลยรถ เฮ้ยไอ้นั่นใครวะไอ้เหรอวะเฮ้ย เส้นไหม ไอ้เห็นไอ้เส้นเห็นใคร
เห็น
เหรอเฮ้ยอ๋อนี่คือผ้าเหรอเฮ้ยแล้วกูไปยืนตรงนั้นไอ้กูยืนตรงนั้นนะกูเท่จัดเลย เอ๊ะได้รับเหรียญโอ้โหทุกคนรถผ่านเว้ยถือว่าสนุกนะถือว่าสนุกไหมด้านนี้ มันก็สนุกเลยอ่ะโอ้โห เจ็ดเค ไอ้หัวโตไอ้ยืนอยู่ข้างบนเว้ยเฮ้ยเซนอะไรวะน่ะเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้หายไปไหนอ่ะ
ให้กลับมาที่เดิม
อ๋อเจอปรับเพิ่มต้นเอ้ยเอาไปหลอกมันได้เอาไปหลอกผู้เล่นได้ป่าวะอันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้ลงไปข้างล่างเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เอาไปหลอกคนด้วยเฮ้ยมีใครหลอกวะมึงวิ่งไปกู
โอ้ยตามเลยตามแถวเลยพี่ไอ้
เออตามแถวโอเคโอเคโอเคเอ้ยถ้ามีความมีผู้เล่นนั้นกูจะงับ ไม่ทั้งหมดเลยเฮ้ยไอ้ข้างหลังใครวะ เฮ้ยข้างหลังนี้ตัวจริงตัวปลอมวะ
ตัวจริง
แล้ว กูวิ่ง กูวิ่งแล้วจ้า
ไปดิ
เฮ้ยอันนั้นตัวจริงปะวะ
ตัวจริง
เฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันเหรอวะ อ่ะไอ้นี่เป็นไรเอามันหลับเหรอ โอเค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 ป่ะ
เฮ้ย
แล้วเข้าได้ไหมวะเฮ้ย ก็คือตายโอ้ย
ไอ้ตายเลย
โอเคก็เดี๋ยวเซนก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมโอเคไหมก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ผมก็ลาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวพูดดิ
เอาไปครับ
เฮ้ยดูโลด